โอ้โหมีศอกสวยครับลูกนี้ครับแตกแล้วครับโอ้โหได้เรื่องแล้วครับฟันไปเชดเดียวครับ
โอ้ยเอาละครับ แม่ น่าจะเป็นตรงสันจมูกครับอาจารย์ปิยะเหลืองสุดใจเบรกครับ พี่หมอคณิตต้องเบรกดูเกมครับ ไหวไหม ก็ดูครับจุดอันตรายหรือเปล่า กดแล้วดั้งจมูกเป็นไหมไม่บิดรูปก็ไม่เป็นไรอ่ะไปจริงแต่ว่าต้องดูที่อาวุธนะครับ มวยสามยกนี่ให้ดูที่อาวุธนะครับ ถอยปูเลงปูเลงตั้งรับนี่ก็ไม่แน่นะครับอาครับลุยแหลกครับ ใจเพชรจริงๆครับสาวสวีเดนรายนี้จากภูเก็ตสิงห์มวยไทย
แล้วก็คอยเติมเต็มตลอดครับศอกของนางหงครับหมัดขวามาโอ้ย
โอ้ยเอาเอาแล้วครับ
แหม่โดนหมัดขวาไปเต็มหน้าเหมือนกันครับนางหงลากมาตีนะครับโอ้โหดูครับดูมิดดูบิดครับ แรงเหลือเฟือครับเจสสิก้า
เนื้อโครงสร้างหลักวิทยาศาสตร์การกีฬามาเต็มอยู่แล้วครับเอาตั้งศอกเข้าไป อย่านิ่งครับนางหง
เอาศอกมาแก้เหมือนกันนะครับเจสสิก้าครับเอาต่อยลำตัวครับนางหง โอ้โหยังพลิ้วได้ครับยังพลิ้ว ออกแข้งไปโอ้โหศอกตอกมาแล้วครับแต่ว่าโดนหมัดของเจสสิก้า ยังไม่แน่ครับล็อกอยู่ตีได้ไหมโอ้โห
โอ้ยเอาแล้วครับดูความแข็งแกร่งนะครับ นี่ครับสามสิบยังแจ๋วจริงๆครับคีบอยู่แล้วคีบอยู่แล้วครับนางหง ว่ายังไงครับเอาแล้วครับให้ดูที่อาวุธนะครับอย่าไปดูที่อาการนะครับ แตกนี่ไม่มีผลแล้วครับ เพราะว่าไม่ได้โดนนับแล้วเปิดเกมขยี้ตลอดครับเจสสิก้า
โอ้ตอนนี้วงในครับเริ่มจะมาแล้วครับเจสสิก้าทางซ้ายทางขวาครับเข่าแทงเข้าไปแล้วล็อกอยู่ซะด้วยครับ เริ่มจะไม่มีรอยยิ้มแล้วครับเจอหมัดของเจสสิก้าอีกแล้ว
โอ้ยเอา บีอีกแล้วครับเจสสิก้านางหงพยายามกระแทกหมัดงัดศอกเข้าไป รำศอกสวนเหมือนกันโดนบ้างครับโดนเข่าครับนางหง โดนเข่าโดนศอกอุบลหรือหนึ่งอุบลอีเมนแอร์นี่แหละครับ อยู่ด้านล่างอ้าวครับแรกแล้วครับเจสสิก้า โอ้ยิ่งต่อยยิ่งโหดครับดูครับมาแล้วเติมบนเติมล่าง โอ้โหดูถีบหน้าต่อยหมัดครับอีกครับเอา
โอ้โหถีบหน้าครับ
บีถึงตัวแล้ว
โอ้โหเดินติดตัวเลยครับเจสสิก้าครับประกบตีเข่าเหมือนเดิมครับเชื่อในพลังเชื่อในความแข็งแกร่งของตัวเองครับ โอ้โหล็อกอยู่แล้วน่ากลัวเลยครับ
โอ้โห
อยู่ที่นางหงครับสะบัดหลุดหรือเปล่าโอ้โห
โอ้ดูครับดูคีบครับ แม่คีบเป็นคีบปากตายแล้วครับมือของเจสสิก้า
อ่ะฮุกซ้ายสวยครับ
เอาครับ โอ้ยไม่มีช่องไฟแล้วครับนางหง
ต้องตีสู้เลยครับนางหงครับอย่างนี้ครับ
แม่ ศอกอยู่ไหนครับศอกนางหงอยู่ไหนครับและดูคีบนะครับแล้วดูคีบครับแม่ ดูแขนดูกำลังหัวไหล่ครับ โอ้บิดไปบิดมาครับนางหงยังไงดีครับเอาแล้วครับ พยายามจะฮึดกัดมาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าแต่ว่าเจสสิก้าไม่สนครับคว้ามาเสียบโอ้โหเดินแทงสวนอีกเอา
Sweden, Jessica Juras takes the win here in fight number three.